อันเว้าถึงพลังงานเมืองไทยของทุกมื้อนี้เนาะครับเนาะ สิ้นเปลืองหลายเติบอยู่เด้ครับผม ผมจะมาพูดเรื่องพลังงานครับ การประหยัดพลังงาน ทุกวันนี้ครับ เขานิยม นี่ครับพี่น้อง แผงโซล่าเซลล์ครับ เป็นอีกพลังงานหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่เอามาใช้ในเมืองไทยทุกมื้อนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ซอยประหยัดไฟ ซอยอันนั้น ซอยประเทศหลายเติบครับ ประหยัดไฟไปครึ่งต่อครึ่งกว่าได้ครับผม แผงโซล่าเซลล์ ทุกมื้อนี้ก็เริ่มติดกันหลายแล้วครับ ในประเทศไทยเรา สิว่าทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่เถียงไฮ่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือกันเด้อครับผม ชาวไฮ่ชาวสวนยางแหน่ ชาวไร่ชาวนาครับ มันจะมีแผงเล็กๆอะครับ แล้วก็มีหม้อ มีหลอดไฟครับ เอาไปนิยมเอาไปติดกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีเนาะครับเนาะ ซอยกันไปอีกครับ ซอยลดค่าฟืนค่าไฟลง เป็นผลดีครับ เป็นผลดี บ้านผมก็ติดครับผม อยู่ทุ่งนาครับ เถียงนา เอาไว้ไต้แต่ยามกลางคืนนะครับ แสงสว่างครับผม บ่ค่อยได้ใช้หยังดอกครับ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งครับผม ดีสำหรับบ้านเมืองไทยเฮาครับผม ขอบคุณครับผม